สวัสดีครับคุณอยู่เพจ Mr. Habit Daily Podcast นะครับ episode นี้เป็น episode ที่ special มาก ๆ เพราะว่าผมมี special guest จากช่อง Young Journey นะพี่ฝนครับ
สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับตัววิดีโอเนี่ย เราเชิญคนที่ผมว่าเป็น productivity expert คนหนึ่ง เป็นคนที่ manage เวลา manage energy ตัวเองได้ดีมาก เพราะว่าเขาก็มีทั้งการทำงาน แล้วก็มีโปรเจกต์ส่วนตัวหลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง
ค่ะ
มี background เรียน part time MBA ด้วย
ค่ะ
ซึ่งวิดีโอเนี่ยอยากจะเจาะลึกไปทางด้านตัว time management กับ energy management ว่าโอเค
ค่ะ อืม
เราสามารถ manage เวลา
ค่ะ
manage พลังงานของเราได้ยังไง เพื่อที่จะสามารถทำหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างได้มากขึ้น
ค่ะอืมโอเค
เดี๋ยวเริ่มเลยนะ
ค่ะ โอเคได้ค่ะก็จริงๆแล้วพี่ว่าในแง่ของการแบบ manage เวลาเนาะหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดว่าการ manage เวลาเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการเวลาอย่างเดียวเนาะให้เหมือนมีเวลาเยอะขึ้นเราจะทำยังไงดีที่จะจัดการเวลาของเราแต่ว่าทุกคนเคยสังเกตไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาของเราเนี่ยมี24ชั่วโมงเท่ากันหรือหลายๆคนเนี่ยก็ตื่นในเวลาที่เท่ากันหรือมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ แต่ว่าการที่เราเนี่ยทำสิ่งต่างๆได้ไม่เป็นอย่างที่ใจอยากเนี่ยบางทีมันไม่เกี่ยวกับเวลาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับพลังงานของเราดังนั้นเนี่ยจริงๆสำหรับที่ส่วนตัวโดยจริงๆแล้วที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะสำหรับพี่พี่มองว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่การจัดการแค่เวลาแต่มันเป็นการจัดการพลังงานของเรามากกว่าว่าเราจะทำยังไงเนี่ยให้ในช่วงเวลาที่เราตื่นอยู่เราสามารถที่จะทำหลายๆอย่างได้ในเวลาพร้อมๆกันไปได้ในเวลาเท่าเดิม แต่หลายๆอย่างพร้อมๆกัน
ก็คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆ
อืม
ตัว secret อย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เวลาของเราเท่ากัน แต่ไอ้ตัว energy เนี่ยแหละเราจะ
ค่ะ
manage ยังไง
ค่ะ
เพราะว่าผมมองว่าตั้งแต่เราตื่นมาบางที energy เราก็ไม่เท่ากับคนอื่นแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ด้วย energy ที่มีตั้งแต่ตอนตื่นเราจะ
ค่ะ
manage ยังไงให้สามารถใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืมค่ะ
จนถึงจบวัน
อืม
ประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือพี่สำหรับพี่พี่มองว่ามันคือการที่เราอ่ะจะ manage output ของเรายังไงที่ให้เราเนี่ยมีพลังงานทำอะไรได้มากกว่าคนอื่นตัวอย่างเช่นอย่างบางคนเนี่ยจริงๆเวลาตื่นนอนหรืออะไรพร้อมกันแต่กลับมาบ้านเนี่ยหมดแรงละ
อืม
ขอเวลาดู Netflix ละกันหรือว่าบางทีเราทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ละนอกจากนอนดูทีวีเฉยๆซึ่งการจัดการพลังงานเนี่ยแหละค่ะมันก็จะทำให้เราสามารถนำเวลาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
Secret ของพี่ในการ manage ตัวพลังงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มี secret อะไรบ้างพอแชร์ให้ได้บ้าง
ได้ค่ะก็จริงๆเราไม่ได้เป็นแบบ secret หรือว่าเป็นความลับอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมีประมาณ2-3อย่างเหมือนกันในการของแบบจัดการพลังงานของเรานะคะพี่ว่าอย่างที่หนึ่งเลยอะค่ะคือเรื่องของการรู้จักตัวเองนะคะซึ่งการรู้จักตัวเองเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่การที่เรารู้จักว่าเราเป็นคนที่ productive ที่สุดในเวลาไหน
อืม
เราเป็นคนที่ควรจะนอนได้กี่โมงหรืออะไรต่างๆนะคะ
อืม
ถ้าหลายๆคนเนี่ยได้เข้าไปดูอาจจะลอง search คำว่า chronotype chro ก็คือ CH R O นะคะ No N O แล้วก็ type ที่เหมือนเป็นประเภทเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะปวินที่เหมือนเขาจัดมาให้แล้วว่าคุณจะเป็น chronotype ประเภทไหน ซึ่งเขาจะแบ่งมันเป็นสัตว์ประเภทต่างๆเช่นพี่จำสัตว์ตัวเป๊ะๆไม่ได้เนาะแต่ว่าอย่างบางคนเป็นโลมาคือหลับๆตื่นๆตลอดทั้งวัน
อืม
หรือบางคนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิงโตหรืออะไรสักที่แบบเป็นคนตื่นเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็อันนี้แหละมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้เห็นวิดีโอต่างๆ มากมายเลยที่ว่าแบบเฮ้ยต้องตื่นนอนแล้วตื่นตีห้าแบบเปลี่ยนชีวิตของคุณ
อืม
ต้องเช้าเท่านั้นนะ คือพี่ว่าโลกเราหลายๆคนบางทีมันค่อนข้าง pro ไปทางคนที่ตื่นเช้าค่อนข้างเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสมอไป เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ตื่นเช้าแต่เราจัดการพลังงานของเราให้ทำงานได้ตอนดึกๆหรืออะไรเนี่ยมันก็ work ได้ในแบบของเราเหมือนกัน อันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยพอเรารู้จักในแง่ของ เป็นเรื่องของชนิดของร่างกายของเราแล้วอะค่ะ เราก็ควรจะรู้จักด้วยว่าเราอะจะต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ร่างกายของเราให้ดี ซึ่งอันนี้มันก็จะมาจากอาหาร การนอนหลับพักผ่อนซึ่งลิงก์กับข้อแรกเนาะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกาย ซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยมันทำให้สามารถที่จะเราเนี่ยมันเหมือนกับรักษาสุขภาพร่างกายได้บางคนอาจจะเคยพูดว่าเฮ้ยร่างกายที่ดีเป็นพื้นฐานของจิตใจที่เบิกบาน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานของพลังงานด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าพลังงานที่ดีมันก็มาจากเมื่อที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา fresh หรือเราพร้อมที่จะทำอะไร ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเอาใจใส่สุขภาพ หรือเอาใจใส่กับการที่อาหารที่ทานหรือแม้แต่การออกกำลังกาย เพราะจริงๆแล้วอย่างพวกการออกกำลังกายเนี่ยมันก็เหมือนกับมีอะดรีนาลีนได้เหงื่อออกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้พลังงานมาเหมือนกัน ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็ again อีกว่าเราก็ต้องรู้จักตัวเราว่าแบบไหนที่ work สำหรับเรา อย่างบางคนเนี่ยเขาจะชอบสายวิ่ง HIIT อย่างปวินเนี่ยน่าจะไม่สาย
อืม
HIIT
ครับ
ของพี่เนี่ยพี่ชอบแค่เป็น barre class พิลาทิสแต่ว่ามัน work สำหรับพี่แล้วพี่ทำได้ในระยะยาวที่ทำให้ร่างกายพี่รู้สึกดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยพี่ว่าก็เป็นส่วนที่สองที่ทำให้เราเนี่ยได้เหมือนกับดูแลร่างกายตัวเอง ส่วนที่3เนี่ยในแง่ของการจัดการพลังงานนะคะก็คือเรื่องของการที่เรารู้ว่าอะไรที่ให้ทำให้เรามีพลังงาน และอะไรที่ทำให้เราเสียพลังงาน ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราก็คือควรจะต้องเหมือนสังเกตตัวเองแล้วว่าเป็นแบบไหน การที่เราบางคนเนี่ยถ้าเราการที่ไปเจอคนเยอะๆปาร์ตี้สุดๆไปเลยแบบทำให้ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยมแต่สำหรับบางคนน่ะคือขอนอนเฉยๆ
อยู่นิ่ง
ก็ทำให้อยู่นิ่งๆก็ทำให้มีพลังงาน สิ่งที่ทำให้เสียพลังงานเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการ commute มันทำให้เราเหนื่อยมากๆเราอาจจะต้องไปจัดการกับตรงนั้นหรือเปล่า หรือบางคนคิดว่าเฮ้ยการที่เราต้องทำแบบงานจิปาถะงานบ้านนู่นนี่นั่นมันทำให้เราเสียพลังงาน เราจะมีวิธีการ group task เหล่านั้น หรือจัดการกับมันได้ยังไง ซึ่งสามอย่างนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของการรู้จักประเภทร่างกาย ดูแลร่างกายของเรา แล้วก็รู้แหล่งที่มาของพลังงานเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถที่จะจัดการพลังงานได้ดีขึ้นค่ะ
ๆอืม อย่างหนึ่งที่ผมว่า ขอดึงจากข้อ3ก่อนนะครับว่าอะไรที่
ค่ะ
drain เรา ตอนที่ผมทำงานอยู่ มันมีช่วงหนึ่งที่ช่วงแรกๆผมจะขับรถเนี่ยแล้วหลังๆเริ่มสังเกตตัวเองว่า
อืมอืม
เครียด
อืม
เพราะว่าขับรถไปรถติดมากมันต้องใช้การควบคุมตัวเองระดับหนึ่ง
รถติด อืม ใช่
เราก็พอมาเจองานปั๊บเราก็ไม่อยาก
ค่ะ
grumpy
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราเริ่มทำเลย
ค่ะ
คือจากที่ขับรถใช้ public transport
เออค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราอาจจะ manage ว่า
อืม
อะไรที่ drain เราสามารถตัดมันออกไปได้ไหมเรา adjust lifestyle ตาม
ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งที่พอผมลองมาฟัง3ข้อเนี่ย
ค่ะ
common ground อย่างหนึ่งที่ลองเจาะลึกเข้าไปก็คือการเข้าใจตัวเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ตั้งแต่ chronotype เรา อะไรที่จะดูแลร่างกายเราเราก็ต้องเข้าใจว่าร่างกายเราต้องการอาหารแบบไหนนอนเท่าไหร่
อืม ค่ะ
เราก็อย่างที่สามก็อ่ะเรารู้ว่าอะไรที่ชอบเรามันเติมเต็มเรา
ค่ะ
อะไรที่อาจจะ drain เราเราก็ต้องตัดไป
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตัวเองเยอะๆครับ
ใช่เลยค่ะพี่ว่าแบบหลายๆคนนะคะมันก็จะคิดว่าเฮ้ยวิธีแบบเนี้ยมันจะเป็นดีที่สุดนะอันนั้นจะดีที่สุดแต่พอทำแล้วไม่สำเร็จเราก็รู้สึกเฟลแต่จริงๆแล้วอะค่ะสิ่งที่ดีที่สุดอะมันคือสิ่งที่เหมาะกับตัวเราที่สุดต่างหาก
ก็จริง
ดังนั้นนะอันเนี้ยพี่ว่าเป็นอะไรที่เป็นเส้นทางของการค้นหาของตัวเองซึ่งพี่เองก็ไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้ perfect หรืออะไรแต่ก็รู้สึกว่าตัวเราเองอะค่ะก็มีความสังเกตตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ค้นพบว่าบางทีสิ่งที่เหมาะกับเราอะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาอายุหรือบริบทต่างๆที่เราอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ผมว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะ stress เพิ่มละกันให้คือว่ามันจะมี
ค่ะ
self help tips
ค่ะ
หลายๆทีซึ่งบางทีแล้วเราก็อาจจะยึดติดกับบางอย่างมากเกินไป
ค่ะ
ตัวอย่างหนึ่งที่พี่ฝนบอกก็คือว่าเรื่องการที่เราตื่นเช้า
อืม
บางคนบอกว่าเฮ้ยต้อง 5 a.m. 5 a.m. morning club
Changing your life อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ มันเป็นอะไรที่โอ้ magical มากวิเศษสุดๆถ้าเกิดตื่นเช้าได้ปั๊บ
อืม
โอ้ชีวิตฉันจะ productive เปลี่ยนไป
ค่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าบางทีมัน adjust จาก lifestyle แต่ก่อนผมเป็น
ค่ะ
morning person
อืม
แต่หลังจากที่โอเคด้วย circumstance ที่เปลี่ยนไปปั๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องปรับตัว จากที่แต่ก่อนตื่นมาทำอะไรตอนเช้าโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับ
ค่ะ อืม
หลังๆเนี่ยงานหลายๆอย่างหรือว่าเรื่อง
ค่ะ
fitness goal ของผมเนี่ยย้ายมาอยู่ช่วงเย็นแทน
ค่ะ อืม
เพราะว่าไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไป
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วโอเคผมว่าแทนที่เราจะยึดติดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เราอาจจะรับมันเป็นความรู้
อืม
ซึ่งมันอาจจะเป็นที่เราสามารถเลือกมาใช้ได้
อืม
ขึ้นอยู่ว่าไลฟ์สไตล์เราเหมาะหรือเปล่านะตอน
ใช่ค่ะ
ครับก็อยากจะแชร์ตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ค่ะ อืม ดีมากเลยค่ะอืม
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางด้านเหมือนการ manage เวลา
ค่ะ
แล้วก็ตัว manage ตัว energy นะครับเดี๋ยว
ค่ะ
recap นิดนึงละกัน
ค่ะ
การที่เราจะ manage ตัว energy ตามทิปของพี่ฝนเนาะมี 3อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือเข้าใจตัวเองนะครับเข้าใจเรื่อง
อืม อืม
chronotype ของตัวเองเราเป็นยังไง
อืม ค่ะ
สอง take care of your body
อืม
take care of your health อันนี้ตั้งแต่การนอน
ค่ะ อืม
การกิน
ค่ะ
แล้วก็วิธีการทำ activity อย่างที่สามเนี่ยอะไรที่ drain เราอะไรที่เติมเต็มเราเราก็ต้องเลือกที่จะใช้สิ่งนี้เป็นทิปที่โห
อืม ก็
มีประโยชน์แน่นอน
ลองเอาไปใช้ดูนะคะคิดว่าเรื่องของการ manage เวลาต่างๆหลายๆคนน่าจะเคยได้ฟังจากหลายๆวิดีโอละก็วันนี้เราได้คุยกันในเรื่องของการ manage energy ซึ่งหวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับแง่มุมใหม่ๆหรือว่ามิติใหม่ๆในการจัดการเวลาที่มากกว่าเดิมค่ะประมาณนี้
ครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วขอบคุณพี่ฝนด้วยที่อุตส่าห์มาช่องเรานะครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ